สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบแรกของวันนี้นะคะ วันนี้อยู่ที่มุมนะคะ สวยๆ ตรงนี้เลยกับขนมนะคะจาก Nestle นะคะ ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Nestle ไม่ว่าจะเป็น Kitty Cat นะคะไมโลนะคะ หรือว่าจะเป็น Nestle Nestle Crunch นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเลยคุณลูกค้าค่ะ ซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ ไม่ถึง หนึ่งพัน นะคุณลูกค้า ซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รับฟรีไปเลย ของสมนาคุณ หนึ่ง ชิ้น วันนี้เลือกรับเป็นเก้าอี้ชายหาด หรือว่าจะเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งสวยๆ เดี๋ยวให้ดูของจริงนะคะนี่อันนี้แถมฟรีให้เลยคุณลูกค้าช็อปแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนกว่าของแถมจะหมดนะคะ เก้าอี้ชายหาดตรงนี้เป็นไม้อย่างดีเลยนะคุณลูกค้านี่นอนได้สบายตรงนี้เป็นผ้านะคะ มีโลโก้นะคะ Kitty Cat นะคะ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็เก้าอี้ตรงนี้ปรับระดับได้ด้วยนี่ ปรับได้สามระดับ นี่เก้าร้อยได้ขนม Kitty Cat ไปทานนะคะ จ่าย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รับเก้าอี้สวยๆแบบนี้กลับบ้านไปด้วย หรือคุณลูกค้าที่เป็นสายช้อปปิ้งนะคะ วันนี้มีกระเป๋าช้อปปิ้งให้นี่ กระเป๋าตัวนี้พับเก็บได้แล้วก็มีสายลากมีล้อให้นะคะ ย้ำว่าครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับไปเลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายรายการให้เลือกนะ มีห่อเล็กห่อใหญ่นี่ไมโลคุณลูกค้าเลือกรวมได้นะคะ เป็นไมโลหรือว่าจะเป็นนี่ช็อกโกแลตนะคะ Kitty Cat นะคะ แล้วก็จะเป็นเวเฟอร์ Crunch ตัวนี้นะคะ crunchy หรือเปล่าเนี่ยนี่หรือจะเป็นห่อเล็กตัวนี้ก็มีนะคะ นี่ก็จุดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ขนมอร่อยๆจาก Nestle นะคะ ก็จะมีที่ด้านในแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกช้อปปิ้งได้ตรงที่บูธจัดกิจกรรมด้านข้างเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็โปรโมชั่นแรงๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าใครสนใจนะคะ หรือว่าใครจะสนใจเป็ดตัวนี้นะคะ เป็ดเหลืองตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่เป็ดเป็ดว่ายน้ำนะคะ มีช่องให้เขาเรียกนะหย่อนขาลงไปด้วย เก้าสิบเก้า บาท หรือจะเป็นห่วงยางสวยๆ ตัวนี้ก็ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ลายลิขสิทธิ์นี่ สินค้าดีๆจากแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ฉากสวยมากคุณลูกค้าใครแวะถ่ายรูปแวะได้นะคะ ที่บูธจัดกิจกรรม Nestle นี่แล้วก็ใครอยากจะรับโปรนะคะ เลือกรับของแถมเป็นเก้าอี้ชายหาด หรือว่ากระเป๋าช้อปปิ้งก็แวะมาได้ โปรโมชั่นนี้จนกว่าของแถมจะหมดนะคะ คุณลูกค้าใครสนใจก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะ ขอบพระคุณโปรโมชั่นดีๆจากบริษัท Nestle นะคะไลฟ์สดรอบนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจยังไงก็แวะมาช้อปปิ้งกันค่ะ ไปแล้วค่ะ คุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ